มาอีกหนึ่งคันนะครับเป็น Honda Jazz นะครับจาก คุณปั๊มนะครับอันนี้ พัดลมหน้านะครับเสียทั้งสองตัวนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคอมเพรสเซอร์นั้นไม่ทำงานนะครับแอร์ไม่เย็น เดี๋ยวเรามาตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับว่า เกิดจากอะไรนะครับผมเพราะว่า Honda Jazz ศูนย์ห้า นะครับ มีจุดอ่อน สามที่นะครับและสามที่นี้นะครับ เป็นอะไรหลักนะครับจุดอ่อนที่หนึ่งก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับเสียกันบ่อยมากนะครับ จุดอ่อนที่สองคือแผงคอนเดนเซอร์นะครับ จุดอ่อนที่สามก็คือบริเวณตู้แอร์นะครับผมอาจจะข้อต่อหรือตัวตู้แอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์เสียง่ายเหรอช่างเจรุ่นนี้ใช่ครับมันเสียง่ายนะครับ Honda Jazz คอมเพรสเซอร์นั้นเสียง่ายมากนะครับเพราะว่าโครงสร้างโดยรวมของเขานะครับ มันค่อนข้างจะ ระบายความร้อนได้ช้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ มาเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ อ่าเราจะเห็นได้เลยนะครับเอาเบื้องต้นเลยนะครับ เปิดไฟนะครับ Honda Jazz นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยบริเวณกันชนเนี่ยกันชนหน้าเขาเนี่ยนะครับ กันชนทั้งแผงเลยเนี่ย เราจะไม่เห็นแผงแอร์บนนี้เลยจะเห็นไปทีก็คือเป็นหม้อน้ำนะครับ เห็นไหมนะครับ อ่าแทบไม่เห็นแผงแอร์นะเห็นแค่ตรงเนี้ยนะครับมันก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับการระบายความร้อนนะอ่ามันระบายความร้อนได้แค่หลักๆคือด้านหน้าตรงนี้นะครับ ขึ้นไปก็ติดคานแล้วนะครับผม อ่าดังนั้นช่างเจบอกว่าเนี่ย ให้พยายามล้างแผงกันบ่อยๆนะครับผม อ่าเห็นไหมมันระบายได้แค่หลักๆคือแค่บริเวณนี้เองนะครับ เมื่อระบายความร้อนนะครับได้ด้อยนะครับได้ช้านะครับ อ่ายิ่งรถอายุมากแล้วเงี้ยความสกปรกการเสื่อมสภาพต่างๆมันมีนะครับ มันจะทำให้ค่าแรงดันระบบแอร์นั้นสูงนะครับอ่าเมื่อค่าแรงดันระบบแอร์สูงนะครับความร้อนของระบบแอร์ก็สูงตามนะครับ ก็เป็นเหตุทำให้คอมเพรสเซอร์นั้นเสียได้ง่ายนะครับ ดังนั้นจะเห็นกันได้ว่า Honda Jazz นั้นคอมเสียง่ายนะครับแผงนี่ชอบรั่วนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับผม อ่าคอมเสียง่ายแผงรั่วนะครับเมื่อคอมร้อนนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์ก็จะเสื่อมสภาพไวนะครับ อ่าเกิดการรั่วซึมแล้วไปเติมน้ำยาแอร์นะครับพอไปเติมน้ำยาแอร์เสร็จปุ๊บ ถ้าช่างมีเทคนิคก็ไม่มีปัญหาแต่ช่างส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอก็คือ ต่อหัวปุ๊บต่อสายเข้าถังปั๊บ เติมเลยนะครับปรูดน้ำยาแอร์เข้ามาปรูด นะครับ ไม่มีการไล่นะไม่มีการไล่อากาศนะครับตอน ที่ค่าแรงดันอยู่ศูนย์เนี่ย อากาศเนี่ยจะอยู่ในสายนะครับสมมุติว่าต่อเกจเดียวเลยนะ ต่อแค่เกจเดียวช่างทั่วๆไปเนี่ยที่เห็นกันนะครับ อากาศตั้งแต่หัว copper เนี่ยครับ ยาวไล่ไปนะครับสายดำเนี่ยครับแล้วก็มาสายเหลืองเนี่ยครับยาวเจ็ดสิบสองนิ้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะ มันก็จะเข้าไปในระบบเลยทั้งหมดนะครับก็ทำให้น้ำมันคอมเพรสเซอร์นั้นเสื่อมสภาพไว ก็เสื่อมแล้วมันก็จะเกิดกรดนะครับทำให้ซีลนะครับหรือว่าตัวตู้แอร์นั้นผุรั่วได้ง่ายนะครับรั่วจากภายในสู่ภายนอก นะครับอันนี้ก็ตามที่สันนิษฐานไว้เบื้องต้นก่อนนะครับว่า จุดอ่อนเขามีอยู่สามจุดหลักนะครับก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับเสียบ่อยนะครับแผงนะครับชอบรั่วนะครับแล้วก็ตู้แอร์ชุดตู้แอร์คืออาจจะข้อต่อหรืออาจจะตัวตู้นะครับ รถชนหน้ามาด้วยนะครับ อ่ากันชนก็ ยุยอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมอ่า แผงแอร์งอนะครับผมนี่ และก็นี่เลยนะครับผมรั่วนะครับ แผงคอนเดนเซอร์นะครับไปแล้วนะครับ ด้านล่างไปหรือเปล่ามองไม่เห็นนะ และด้านบนนี้รั่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับผม อันนี้ช่างเจก็ทำการถอดกันชนหน้าออกแล้วนะครับ เห็นกันได้ชัดเจนนะครับอ่า เยิ้มเต็มเลยนะครับ พอต่อด้านล่างด้วยนะครับนี่ อ่าแผงร้อนนะครับแผงร้อนมากนะครับ ก็ต้องลุ้นกันไปนะครับว่า คอมเพรสเซอร์นะครับจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วนะครับ ออกทั้งบนออกทั้งล่างเลยนะครับ นี่นะครับก็นำแผงคอนเดนเซอร์นะครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่า เริ่มดำแล้วนะครับผม น้ำมันเริ่มดำแล้วนะครับท่อเริ่มไหม้แล้วนะครับ แต่ขาเข้ายังใสอยู่ นะครับ ขาออกแผงนะครับเริ่มดำ น้ำมันคอมแห้งนะครับ แห้งแกรกนะครับไม่มีน้ำมันนะ ตัวนี้นะครับช่างเจคิดว่าน่าจะรั่วจาก ข้อต่อนะครับผมข้อต่อโอลิงนะครับแผงมันร้อน แล้วก็แผงมันงอนะครับ ถ้ามีงบเปลี่ยนก็ ก็ควรเปลี่ยนนะครับผมแต่ถ้าไม่มีงบเปลี่ยนก็ จะใช้งานต่อก็แล้วแต่ดุลพินิจลูกค้า นี่ก็กำลังจะปลดคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็ต้องหมุนสายพานนะครับนี่เลยนะครับก็จะเห็นว่าตัว ปั๊มน้ำนะครับตัวปั๊มน้ำมีรอย นะครับมีรอยของ สายพานนะครับนี่เห็นไหม มีจังหวะที่คอมเพรสเซอร์นั้นน่าจะลื่นนะครับ น่าจะ แรงดันสูงนะครับ แล้วก็สายพานมันไม่สามารถหมุนได้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่มัน ดังอีดนะครับผมอ่าเนี่ยครับ เห็นไหมจะมีระยะหนึ่งเลยนะครับนี่ นะครับ พวกนี้ต้องมานั่งวิเคราะห์นะครับเวลาเราจะแก้ไขหรือซ่อมอะไรไปในทิศทางอะไรนะครับผม ช่างเจก็ทำการเทน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับออกจากตัวคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ ก็ได้ที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับ น้อยมากนะครับผมใครรู้สเปค Honda Jazz ศูนย์ห้านะครับก็จะรู้แล้วนะครับว่าทางระบบนั้นเขาใช้ น้ำมันคอมเพรสเซอร์เท่าไหร่นะครับอันนี้เรียกว่าน้อยมากนะครับก็ดีที่ก้นหอยไม่แตกนะครับ รถนะครับเคย เปลี่ยน นะครับน่าจะเคยเปลี่ยนชุดคลัตช์มาแล้วนะครับ น่าจะเคยเปลี่ยนชุดคลัตช์มาแล้ว มีการซ่อมมาแล้วนะครับ ระยะคลัตช์ก็ อยู่ในเกณฑ์นะครับผม อยู่ในเกณฑ์อยู่ จากสายตานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่างเจจะตั้งให้เข้าค่ามาตรฐานที่สุดนะครับอ่า นี่ครับหลังจากทำการล้างแผงภายในภายนอกแล้วนะครับก็มาเปลี่ยนไดเออร์นะครับอ่าอันนี้ใส่ไดเออร์แล้วนะครับพอดีถ่ายคลิปแต่ว่า อ่าโทรศัพท์ช่างเจมีปัญหานะครับบันทึกวิดีโอแล้วไฟล์มันเสียนะครับเลยก็ต้อง ทำการอัดใหม่นะครับแต่ว่ามันทำไปแล้วนะมันแห้งไปแล้วนะครับก็ คงมานั่งล้างใหม่อีกรอบก็คงไม่ใช่เรื่องละนะครับตัวนี้นะครับตัวแผงนะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมถึงแผงจะงอนะครับตัวนี้ช่างเจดัดให้แล้วนะครับ อ่าจริงๆช่างเจแนะนำให้ลูกค้า เปลี่ยนทั้งแผงและตู้นะ เพราะว่ามันเป็นเรียกว่าโรคประจำตัวของ Honda Jazz นะครับ อ่าถ้าเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เกรงว่าใช้ไม่นานแล้วมันจะมีปัญหานะครับ อ่าเพราะว่าเวลาซ่อมเนี่ย ลูกค้าจะคิดว่าฉันมาซ่อมแอร์แล้วอาการฉันคือแอร์ไม่เย็นฉันมาซ่อมนะครับอ่าแต่พอมันเสียปุ๊บเนี่ยเขาจะ ส่วนใหญ่นะครับจะคิดรวมว่าช่างซ่อมไม่ดีนะครับทั้งๆที่ ซ่อมแค่จุดเดียวซ่อมแค่อะไรชิ้นเดียวซึ่ง ระบบแอร์นะครับมีอะไรร่วมๆกันแล้วร่วมๆสิบชิ้นได้นะครับผม อ่าเปลี่ยนชิ้นเดียวแล้วคาดหวังว่ามันจะดีทั้งระบบเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะจะไม่ใช่นะครับผมตัวนี้นะครับก็ให้ดูนะครับสภาพตัวแผงคอนเดนเซอร์นะ เห็นไหมครับ เริ่มผุนะครับเนี่ย อันนี้ล้างแล้วนะอันนี้มันผุมาอยู่แล้วนะครับผม นะครับเริ่มผุนะครับตัวฟินนะครับตัวฟินคอยนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังของของแผงนะครับ อ่า ครับ กร่อนหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วตัวตู้นะครับจะสภาพขนาดไหนอันนี้ช่างเจก็ ตอบไม่ได้นะเพราะว่าตัวนี้จะต้อง ต้อง save งบให้ลูกค้าด้วยนะครับ อ่า จริงๆลูกค้าก็ถ้าเปลี่ยนแผงเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะแต่ว่าทีนี้ จะเปลี่ยนตู้ด้วยเนี่ยมันก็รวมค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ซึ่งลูกค้าก็ยังไม่พร้อม ในเมื่อยังไม่พร้อมช่างเจแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนแผงเพราะไม่งั้นถ้าเปลี่ยนแผงไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวลูกค้าใช้ไปเกิดไม่นานอะไรมีปัญหาอะไรรั่ว หรือมีปัญหาอะไรเนี่ย จะได้เออโอเคอะไรเป็นอะไรเก่าทั้งหมดนะไม่ใช่ว่ามีอะไรใหม่ชิ้นหนึ่งแล้วจึงแล้วใช้ไป ไม่นานเกิดมันไม่เย็นมันรั่วมันเสียขึ้นมาจะได้ได้เข้าใจช่างนะครับว่าโอเค อะไรโดยรวมเนี่ยมันเสื่อมนะครับผมเสื่อมมากนะครับดังนั้นสิ่งที่จะทำในวันนี้ได้ในการ save งบนั่นก็คือล้างอะไรเก่าและใช้งานนะครับเซตน้ำมันคอมให้ใกล้เคียงระบบเดิมมากที่สุดนะครับแล้วก็ใช้งานไปนะครับถ้ามันเสียนะครับก็ค่อยว่ากันนะครับค่อยไล่ระบบค่อย set up กันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ การทำวิธีนี้ ก็อาจจะ อ่าเรียกว่าไงนะ เปลืองเงินหน่อยนึงนะครับแต่ก็ยังดีกว่ายกแผงใหม่ นะครับคือถูกกว่าค่อนข้างเยอะนะครับถูกกว่าการยกแผงใหม่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องก็ต้องทำอ่ะถ้าไม่ทำมันก็ไม่เย็นนะครับผมแล้วก็จะพานส่งผลให้อ่ามีปัญหาในระยะสั้นๆนะครับผม นี่เราก็ทำการประกอบนะครับแล้วก็แวคคัมเรียบร้อยนะครับมาทำการเติมน้ำยานะครับ อันนี้จะเติมแบบ ตั้งถังนะครับเติมแบบแก๊สนะครับหลายคนโทรเข้ามาถามช่างเจมันต้องเติมแบบคว่ำถังหรือหงายถัง นะมันเติมได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งแบบลิควิดนะครับก็คือแบบของเหลวนะครับหรือว่าจะเติมแบบแก๊สนะครับ น้ำยาแอร์นะครับมันเป็นสถานะแก๊สอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการเติมแบบตั้งถังนะครับมันจะ เข้าช้านะครับ อ่าน้ำยามันจะวิ่งเข้าระบบช้านะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่งสามสี่ นะครับมาตรฐาน อ่ บางทีช่างเจก็เติมแบบของเหลวนะครับ เพราะว่าบางงานมันกระชั้นชิดก็เติมแบบ ของเหลวก็เติมไวนะครับ แต่ว่าเราจะต้องรู้อ่าสเปครถรุ่นนั้นนะครับ แต่ว่าการเติมแบบของเหลวนั้นจะสิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่ามันจะค้างสายนะครับ มันจะค้างสาย ทำให้ น้ำยานะครับ เปล่าประโยชน์นะครับผม แต่ถ้าเติมแบบแก๊สเนี่ยน้ำยามันจะไปสถานะแบบแก๊สนะครับ น้ำหนักมวลมันมันเบากว่านะครับผม มันก็เลย ค่อนข้างจะตรงสเปคนะครับ ไม่ค่อยสิ้นเปลืองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราทำการเติมนะครับ จนเต็มนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมินะครับ ว่าระหว่างตั้งถังแบบนอนถังอะไรเงี้ย เห็นบางคนบอกความถังมัน อุณหภูมิ ต่ำกว่านะครับผมจริงๆไม่เกี่ยว <laughs> มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับผม นี่เราก็ทำการเติมน้ำยานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ไม่มีการน้ำมาราดแผงนะครับพวกนี้ล้างแผงนะครับ ล้างเรียบร้อยนะครับ แต่มันได้เท่านี้แหละ เพราะว่าสภาพแผงมันค่อนข้างจะบอบช้ำอย่างมากนะครับ มาดูค่าแรงดันนะครับ เมื่อกี้ระบบตัดไปแล้วนะครับ ความเย็นได้แล้วนะครับเนี่ยท่อเทอร์มีไอน้ำแล้ว ตรวจสอบนะครับ ไม่พบว่ารั่วนะ อ่า ตอนนี้นะครับ low pressure นะครับ low pressure อยู่ที่ อ่า ระบบตัดนะครับ Low pressure อยู่ที่ ยี่สิบสอง พี เอส ไอ นะครับผม ยี่สิบสอง พี เอส ไอ นะครับผม อ่า อ๋อ ยี่สิบสี่ครับผม ยี่สิบสี่ พี เอส ไอ นะครับ ส่วน High Pressure นะครับ อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็พอได้นะครับ เข็มมีสั่นนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ตามสภาพนะครับ เพราะว่ามันก็มีการเสื่อมสภาพอยู่แล้วนะครับ วิช่างเจเติม ได้ ยี่สิบสอง พี เอส ไอ ยี่สิบสี่ พี เอส ไอ น้ำยาแอร์ไม่เต็มหรือเปล่า นะครับ ปกติแล้วนะ ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะ เปิด Google Search ดูน้ำยาแอร์เนี่ยเขาเติมกันต้องอยู่ สามสิบห้า สี่สิบ นะ แบบนี้มันเต็มไหมนะ อ่า มาดูตาแมวกันนะครับ นี่นะครับ ตาแมว ใสกริกอยู่นั่นนะครับ เห็นไหม นี่เติมแบบเต็มเต็มเต็มร้อยเลยนะครับ ไม่ได้เต็มเฉยๆครับ เต็มแบบร้อยร้อยเลยนะครับ เห็นไหมนะครับไม่มีแบบ ฟองอากาศนิดนึงอะไรก็ไม่รู้อย่างนั้นนะครับผมจริงๆช่างเจไม่ได้ใช้ตาแมวเป็นหลักอยู่แล้วนะครับไม่ได้ใช้ตาแมวเป็นหลักก็จะเห็นว่ามือถูตาแมวมากกี้เนาะนะครับ วันนี้เราใช้การชั่งน้ำหนักเติมนะครับตามสเปคนะครับ เรามีสเปคของรุ่นรถอยู่นะครับเวลาเติมนะครับก็เติมตามสเปคแค่นั้นนะครับบางเคสก็มีนะครับมีไรน้ำให้เราเห็นบางเคสก็ใสกริกแบบนี้เลยนะครับ อ่าเพราะมันมีปัจจัยอื่นนะครับผมมันมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เกิด อ่า ตาแมวไม่ได้ใสเป๊ะแบบนี้นะครับอ่าอันเนี้ย เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมาดูอุณหภูมินะครับ อ่าอุณหภูมิที่ผมยืนอยู่ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสอง องศานะครับ อุณหภูมิลมส่งนะครับอยู่ที่ห้าองศานะครับ ก็ใกล้เคียงป้ายแดงอ่ะเหมือนป้ายแดงนะครับผม คิดว่าตู้แอร์น่าจะเคยทำมาแล้วล่ะนะครับอ่าลงมา สี่จุดแปด แล้ว Honda Jazz นะครับฝ้าเริ่มมานะครับเห็นนะเป็นทิวๆนะครับ ฝ้าเริ่มมานะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเริ่มเย็นนะครับผม คิดว่าน่าจะเปลี่ยนตู้ละถ้าเป็นตู้เดิม นะครับแล้วไม่เคยถ้าเป็นตู้เดิมคือไม่เคยแกะตู้เลยเนี่ย มันจะ ไม่น่าจะถึงขนาดนี้นะครับผมอ่า มาดูเลขไมล์ดูอุณหภูมิกันนะครับ อ่า นี่ก็จะเห็นเนาะว่าช่างเจปักแค่มิลมิลนะครับเพราะว่าต้องการแค่ลมนะครับลมที่ออกเนี่ยเราวัดแค่ลมที่ออกเราไม่ได้วัดในชุด cooling unit นะครับไม่ได้แย่ลงไปลึกนะครับตัวนี้อุณหภูมิห้องโดยสารนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ อ่าส่วนต่างจากข้างนอกก็ เกือบสิบองศานะครับข้างนอกร้อนอยู่ที่สามสิบเอ็ด องศากว่าๆนะครับผมตอนนี้ในรถอยู่ที่ยี่สิบสองนะครับผม ยี่สิบสองจุดแปด นะครับ อ่าส่วนต่างห่างกันเกือบสิบองศานะครับเย็นสบายครับจริงๆส่วนต่างห่างกันห้าองศานี่ก็สบายแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ไม่มีกั๊กนะครับทำงาน อ่ารถวิ่งมาขออนุญาตนะครับ สองแสนนะครับหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ อ่าตัวนี้ก็ มีการเสื่อมสภาพนะครับโอลิงนะครับโอลิงของ ข้อต่อวาล์วอ่าข้อต่อแผงแอร์นะครับผมแหมวันนี้พูดผิดนะครับ ข้อต่อแผงแอร์นะครับทั้งขาเข้าขาออกรั่วนะครับก็แน่นอนนะครับรถมีปัญหาด้านการระบายความร้อนนะครับค่าแรงดันสูงนะครับ รถเคยมีการชนหน้ามานะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์มีการเปลี่ยนชุดคลัตช์มาแล้ว ก็ ตามที่เห็นนะครับ มีน้ำมันคอมเพรสเซอร์แดงแล้วนะครับ หมดสภาพช่างเจก็ลวดทำให้เลยนะครับ เท่าที่ กายภาพจะทำให้ได้นะครับ เพราะว่าเคสนี้ถ้าทำจริงๆ อยากแบบเคลียร์ๆคือทำรอบเดียวแล้วใช้ กันยาวๆนะครับ อย่างน้อย สักสามปีห้าปีตามมาตรฐานอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงต้องตรวจเช็คทั้งระบบ แล้วก็ต้องเผื่อใจเรื่องอ การได้ ต้องเปลี่ยนตู้แอร์นะครับผมเพราะว่าบอกกันตามตรงว่ารุ่นนี้มันมีจุดอ่อนอยู่สามตัวหลักๆเลยก็คือตู้คอมแผงนะครับ ใครใช้แจ๊สสองพันสามถึงสองพันหกเนี่ย ต้องได้เปลี่ยนกันแน่นอนไอ้สามตัวเนี้ยนะครับผม อ่ามันชอบมีปัญหาเพราะว่า Honda Jazz นั้นระบายความร้อนได้ ด้อยนะครับผมแล้วก็ถ้ายิ่งไม่ล้างแผงด้วยก็ยิ่งไปใหญ่นะครับ มันก็จะส่งผล อ่า เกี่ยวกับอะไรหลักเลยนะครับผมโอเคครับไงก็ฝากร้านกันด้วยครับ พี เจ แอร์ รถยนต์นะครับซ่อมแอร์เติมยาแอร์เชิญใช้บริการกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อุณหภูมินะครับ ส่วนต่าง สิบ องศานะครับ สบายสบายอันนี้ไม่ใช่เป็นเอามาวัดลมออกนะ อันนี้คือ ที่ผมนั่งอยู่นะครับผม อ่าที่ผมนั่งอยู่เนี่ยแหละนะครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ